โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับผมช่อง p-speed racing อีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ยังไม่หายนะฮะ ก็ทำการ นั่นแหละ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะ ไป รื้อฟื้นรถในอดีตของผมนะครับ ก็คือ รถ Honda ซี บี สองห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวดูขึ้นดูให้ดูตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรื้อคันนี้ออกมากันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในโรง มันออกมาไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะออกมาและบูรณะทำนะครับ หลังจากไม่ได้ขับมานานมากนะ ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่า แต่น่าจะไม่ติดนะครับ เพราะแบตเบิด <laughs> น้ำมองน้ำมันก็น่าจะไม่มี โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าผมมาเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเก็บไว้ตรงไหนกันเนาะ นี่ มันจะมีโรงหลังบ้านนะครับ ก็ผมเก็บไว้หลังบ้านนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะออกมาได้ เดี๋ยวก่อน นี่อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ โอ้โหรกมาก นี่นะฮะ โอ้ย ก็เป็น Honda ซี หน้า อาร์ สาม ครับ ที่ผมถ่ายรูปลงไปเมื่อก่อนนะครับ ก็เก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาบูรณะกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า สตาร์ทติดหรือเปล่า หรือว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็
Okay.
ยังไงเดี๋ยวออกมาก่อนแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ โอเคครับ ก็ทำการรื้อออกมาแล้ว ณ จุดจุดนี้ก็เหมือนซากซากรถเลยพี่ โอ้โห แต่ก็ เดี๋ยวก็จะมาบูรณะอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนท้าย ผมถอดไปเมื่อกี้เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง โอ้ไม่ได้ขับนานมากประมาณ ห้าหกปีได้เลยนะ เดี๋ยวไปเอาท้ายก่อน นี่ หลังจากที่ออกทริปแล้วก็ทำงานนะ ก็ไม่ได้ขับเลยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปก่อน ใช้ได้ปะเนี่ย อ่ะ เนี่ยครับก็ทรงประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมารื้อนะครับ ตอนนี้ไม่ติดครับ ไม่ติดแน่ๆครับ โอ้โห โอ้ไม่ติดอ่ะ แต่ก็ ยังใช้ได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะรื้อ ทั้งคันนะครับ รื้อชุดเฟรมรื้ออะไรก่อน รื้อถังน้ำมันรื้อเบาะรื้อท้าย ออกมานะครับ แล้วก็ลองใส่น้ำมันใส่อะไรเช็คอะไร ลองสตาร์ทให้ติดก่อนนะครับ ส่วนปั๊มเบรกก็น่าจะใช้ไม่ได้ละ เนี่ย เห็นไหมลอกหมดแล้วน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นปั๊มเดิมใช้ไปก่อน นะครับ เพราะช่วงนี้ซับจางขายไทเกอร์ไปเรื่อย <laughs> ไม่มีตังค์แล้วเลย โอเคครับผมไปเดี๋ยวผมก็ขอทำการรื้อก่อนนะครับ ไป โอเคครับก็สำหรับตอนนี้ก็รื้อทั้งคันแล้วเหนื่อยมาก เนี่ยถังน้ำมันถังน้ำมันรื้อออกหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำการใส่แบตนะครับแล้วก็ ลองเอาน้ำมันใส่ขวดใส่สายเข้าลองจ้ำดูนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองใส่แบตดูก่อนแล้วกันว่าติดไหมโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคตอนนี้ก็ทำการใส่แบตใส่น้ำมันนะครับลองดูนะ <coughs> อันนี้คือการลองเทสนะพี่ ผมก็ทำการใส่แบตใหม่เนาะกับทำการเอาสายขวดน้ำต่อสายน้ำมันนะครับ แล้วลองเสียบกับคาบูดูนะว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าสวิตช์น่าจะกดไม่ได้นะครับ นี่ เห็นไหมเอาได้ ได้เฉยเลย ติดแล้วครับท่านผู้ชม แต่มันติดได้ไม่นานนะครับไม่รู้เพราะอะไร น่าจะไม่ได้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ตอนนี้ก็รู้ว่าติดติดแล้วนะครับแต่ก็ ติดไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ก็ผมจะทำการรื้อคาบูล้างครับ โอเค ทำการรื้อคาบูล้างกันครับ โอเคครับหลังจากล้างคาบูเสร็จนะครับผมก็ผมก็ไปตากตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวก็รอคาบูแห้งเราประกอบแล้วลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรหรือเปล่านะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวผมบอกความรู้เบื้องต้นกันนะครับว่าถ้ารถจอดนานควรต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับที่ควรต้องเช็คก็คือแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ สองถ้าเป็นรถคาบูนะครับให้เอาคาบูออกมาล้างนะครับเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เนาะ แต่ก็ไม่ละเอียดมากนะครับก็ถ้าจะล้างคาบูจริงๆก็ไปหาดูอีกคนอื่นดีกว่านะฮะ สามก็ ให้เช็คนะครับเกี่ยวกับพวกหัวเทียนนะครับแต่นี่ผมยังไม่ได้เช็คนะเพราะตอนก่อนจอดผมเปลี่ยนหัวเทียนมาใหม่ครับเนี่ยหัวเทียนเนาะนี่อยู่ตรงนี้ ก็ให้เช็คหัวเทียนก่อนนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ มาลองดูกันนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะฮะ โอเคครับยังไงผมลองดูก่อนนะฮะ ครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผมไป โอเคครับ เมื่อกี้เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ น้ำมันรั่ว <laughs> ก็ตอนนี้ก็ล้างประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะประกอบและล้างรถสักหน่อยนะครับ เราค่อยมาทำอย่างอื่นต่อนะครับ เพราะตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะ เย็นแล้ว นะครับ เดี๋ยวคนจะเข้าบ้านอีก โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวก็ดับรถประกอบนะครับ ประกอบท้ายประกอบเบาะนะครับ ประกอบถังน้ำมันเสร็จปุ๊บแล้ว เดี๋ยวก็จะไปล้างนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอารูป ตอนล้างเสร็จลงให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ โอเคแป๊บนึงนะผมดับเครื่องมาหน่อย
Got me so high.
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Go and clear your head,
ไปเลย
and that you need to go and find your place. But you should be here with me instead. And I'm so faded, hoping that you'll come back around. You got me waiting. Waiting's got me feeling.